เลขหนึ่งถึงสิบในภาษาญี่ปุ่น วันนี้ต้องได้ทุกคน เริ่มที่ zero zero ศูนย์นะครับ Z มาจาก zero นั่นเองนะครับ อ่านว่า zero ichi ichi ni ni san san ออกเสียงตามเซนเซเลยนะครับ ichi ni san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  ต่อไปยง ยง โก โก ยงโก ยงโก อิจินิซัง อิจินิซัง ยงโก ยงโก อิจินิซังยงโก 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 ไปครับสองรอบ เก่งมาก อิจินิซังยงโก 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 ด้านขวาครับ โลคุ โลคุ นานะ นานะ ฮัจจิ ฮัจจิ โลคุนานะฮัจจิ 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 คิว คิว จู จู คิวจู คิวจู โลคุนานะฮัจจิ โลคุนานะฮัจจิ คิวจู คิวจู โลคุนานะฮัจจิคิวจู โลคุนานะฮัจจิคิวจู ไปครับสองรอบ อย่าคิดเยอะครับโลคุนานะฮัจจิคิวจู โลคุนานะฮัจจิคิวจู อิจินิซังยงโก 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 โลคุนานะฮัจจิคิวจู โลคุนานะฮัจจิคิวจู อิจินิซังยงโกโลคุนานะฮัจจิคิวจู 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 ไปครับสองรอบ อิจินิซังยงโกโลคุนานะฮัจจิคิวจู อิจินิซังยงโกโลคุนานะฮัจจิคิวจู ต่อเอกสองรอบ เก่งมาก อีกรอบครับ พร้อมกันอิจินิซังยงโกโลคุนานะฮัจจิคิวจู อิจินิซังยงโกโลคุนานะฮัจจิคิวจู เก่งมากปรบมือให้ตัวเอง この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。